กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิพนธ์ คนขยัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬเขตเลือกตั้งที่3พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับเพื่อนๆสมาชิกก็ได้นำเรียน เรื่องการเปิดบ่อนคาสิโนครบวงจร วันนี้ผมไม่ลงลึกครับเอาใกล้ๆละ เอาตัวอย่างบ้านผมเลยครับ วันนี้สิ่งที่เห็นชัดเจนครับท่านประธานที่เคารพครับ หวยใต้ดิน ในอดีต ขออนุญาตเอ่ยนามท่านครับ ท่านทักษิณชินวัตรเอาขึ้นมาบนดิน มีทุนการศึกษาหนึ่งอำเภอหนึ่งด็อกเตอร์ทั้งหลายแหละซื้อจักรยานซื้ออะไร เยอะแยะ วันนี้หวยบนดินครับบ้านผมนะครับบ้านอื่นไม่ทราบ บางงวด จ่ายครึ่งหนึ่งล็อกไป 20-30 ตัวครับท่านประธาน ซื้อถูก เปรี้ยวก็มีครับท่านประธาน ดังนั้นวันนี้เรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรผมไม่ขอพูดเอาหวยใต้ดินมาบนดิน ประการแรก จะส่งผลอะไรครับท่านประธานที่เคารพครับ ส่งผลถึงตำรวจครับ วันนี้ ไม่ปฏิเสธครับ หรือจังหวัดอื่นไม่เหมือนบึงกาฬผม ต้องส่งสวยครับเป็นรายงวด วันที่1มาแล้ว1งวดวันที่16มาแล้ว1งวด เอาขึ้นมาถูกต้อง และเงินก็จะได้เข้า กับรัฐบาลคนซื้อถูกก็ไม่ต้องถูกโกงครับท่านประธาน อันที่สอง นะครับ สิ่งหนึ่งที่ ปฏิเสธไม่ได้ ไฮโลไพ่ป๊อกเด้งอะไรก็แล้วแต่กุ้งปูป่า จับขึ้นมามันถูกต้องทั้งหมด ส่วนจะไปจัดตรงไหน ขึ้นอยู่ดุลพินิจ ของแต่ละพื้นที่ แต่ต้องเอาขึ้นมาให้มันถูกต้องครับ วันนี้ ไอ้พวกนี้ไปหาใครครับ ไอ้กุ้งปูปลาไฮโลทั้งหลายนี่ ก็ไปหาตำรวจอีกแล้วครับ ดังนั้นวันนี้ต้องให้ถูกต้องทุกอย่างอย่าปฏิเสธบุญบ้องไฟก็เหมือนกันเพื่อนสมาชิกพูดไปแล้ว ประเพณีว่ากันไป นายอำเภอหรือว่าให้ท้องถิ่นอนุญาต ตามประเพณีฟรี แต่ผู้ที่ชอบเล่นการพนัน ต้องหาวิธีการให้เขาเล่น และเอาเงินส่วนนั้นมาบำรุงท้องถิ่น นั้นๆไป ท่านประธานครับ ดังนั้นการพนันทุกอย่าง กัดปลา เอาขึ้นมาให้มันหมด ชนไก่วันนี้มีแล้ว แต่ต้องการออกระเบียบการชนการอะไรไปว่ากันอีกครั้งหนึ่ง สรุปง่ายๆท่านประธานที่เคารพครับ ทุกอย่างที่มันเป็นการพนัน เอาขึ้นมาให้ถูกต้อง บนโต๊ะไม่ให้ผิด คนเล่นจะได้สบายใจ ไม่ต้องเสี่ยงกับตำรวจจะจับ ท้ายที่สุดเมื่อถูกต้องคนจะไปหากิน ก็หากินไม่ได้ครับไอ้พวก มีสีทั้งหลาย ท้ายที่สุดเงินก็ตกกับพี่น้องประชาชนอย่างที่ยกตัวอย่างเงินหวยนี่ ซื้อถูกได้เต็มๆท่านประธานครับ สนับสนุนเต็มที่ญัตตินี้ครับ เพราะอะไรครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า วันนี้ อะไรคืออะไร แต่จะปฏิเสธว่าวันนี้ไม่ได้ จะปล่อยให้ มันเล่น ใครจะปฏิเสธว่าไม่มีไฮโลครับ มี ผมเชื่อมั่นว่ามีทุกที่ละ นะครับ หวยใครจะปฏิเสธว่าไม่มีหวย สรุปมันจะไปว่าถ้าหวย ขึ้นมาถูกต้องครับท่านประธานที่เคารพ ไอ้ผู้กำกับบางที่ผู้การบางท่าน ไม่ต้องวิ่งแข่งกันแล้วต่อไปนี้ เพราะไม่ได้กินเงินหวยแล้ว โทษนะครับตรงที่ข้างนี้มันจริงครับ ดังนั้นทุกอย่างที่ผิดกฎหมายเอาขึ้นมาให้มันถูกกฎหมายท้ายที่สุดเงินทุกบาททุกสตางค์ ก็จะลงสู่พื้นที่ โดยให้ปกครอง นะครับอบต.ต่างๆก็แล้วแต่จะออกกติกามาครับ ดังนั้นวันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ที่จะตั้งกรรมาธิการสนับสนุนส่งเสริมให้ เป็นไปได้ ตามความประสงค์ของเพื่อนสมาชิกที่ยื่นญัตติเข้ามาและท้ายที่สุดความสงบสุขในหมู่บ้านก็จะเกิดใครอยากเล่นเล่นไม่ต้องเสี่ยงแต่เงินเข้ารัฐ เข้าท้องถิ่นแล้วแต่ระเบียบออกมาดังนั้นวันนี้กราบเรียนท่านประธานนะครับยังเพื่อนสมาชิกท่านว่าวันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงท้ายที่สุด ดังที่ผมกล่าวเรียนว่า ทุกอย่างจะจบด้วยความถูกต้องและผู้มีสีก็จะหากินไม่ได้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ